สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องระพี อี พี ที่หนึ่ง อ่า อี พี ที่สองร้อยหนึ่งค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนนะคะพี่ขา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาหนึ่งชุดค่ะสี่สิบรายการเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์ค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาชอบรายการไหนสนใจโทรทักไลน์เข้ามานะคะ พี่ๆขาได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ พี่ขา ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะ พี่ขาได้ที่เบอร์นี้นะ ศูนย์เก้าเก้า นะคะ พี่ขา ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง นะคะก่อนรับชมคลิปนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพี หนึ่งวันมาสองรอบนะคะ พี่ขารอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นนะคะ พี่ขา ขออนุญาตไปรายการที่หนึ่งนะคะ พี่นะรายการที่หนึ่งจะเป็นพระเนื้อผงเก่าค่ะ พระเนื้อผงนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาท สองร้อยบาททุกองค์นะคะพี่ขาชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาพระเนื้อผงเก่านะคะพี่นะเก่าๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเก่าสวยค่ะ รายการที่สองนะคะพี่ขาสองจะเป็นพระนอนหลวงปู่ภูวัดอินค่ะพี่ขา พระนอนหลวงปู่ภูวัดอินค่ะ เก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สองร้อยบาททุกรายการนะคะ พี่พี่ขาชอบรายการไหนนะ รายการที่สามนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญรอเก้านะคะ พี่ขา ด้านล่างเขียนว่าที่ระลึกลูกเสือชาวบ้านนะคะ พี่ขา เป็นเหรียญรอเก้าด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อจวนนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สาม เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เก่าสวยเปิดที่สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสม เอ่อ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดค่ะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดอยู่ที่ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดที่สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้านะคะพี่ขาห้าจะเป็นเหรียญอ่า หลวงตามหาบัวนะคะพี่ขา เหรียญหลวงตามหาบัวนะคะพี่ขา เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่นะด้านหลังเป็นวัดป่าบ้านตาดนะคะสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะด้านบนเขียนว่านำโชคนะคะพี่ขาเหรียญหลวงตามหาบัวนะคะ ปีห้าสามเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่หกจะเป็นพระกุเนื้อชินเก่านะคะพี่ขา เป็นพระกุนะคะพี่ขาเนื้อชินเก่านะเก่าสวยค่ะ พระกุเนื้อชินเก่านะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะสองร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ขารายการที่เจ็ดจะเป็นขุนแผนพายคู่นะคะพี่ขา เป็นขุนแผนพายคู่นะคะด้านหลังจะมีตะกรุดนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยนะเปิดกันที่สองร้อยบาทค่ะ รายการที่แปดนะคะพี่ขาเป็นพระพุทธนะคะพี่ขาพระพุทธหล่อโบราณค่ะ เก่าๆนะพี่นะพระพุทธหล่อโบราณค่ะเก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ พระพุทธหล่อโบราณนะคะพี่ขาสองร้อยบาทนะคะรายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่เก้านะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สิบนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะรายการที่สิบเอ็ดเป็นนางพญาเก่าค่ะ มาพร้อมอ่ามาในเลี่ยมนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงฝากพี่ๆโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ขานางพญาเก่าค่ะ สิบสองเป็นนางพญาเก่าเช่นกันค่ะพี่ขา รายการที่สิบสามนะคะพี่ขาเป็นพระกุวัดจุฬามณีค่ะ เป็นพระกุวัดจุฬามณีนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเจิมนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อเจิมวัดกุดีทองนะคะพี่ขาสุพรรณบุรีนะพี่นะ กราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ไปต่อรายการที่สิบห้าค่ะ เป็นเต่าหล่อโบราณนะคะพี่ขา ขออนุญาตนะคะ เป็นเต่าหล่อโบราณเลี่ยมขอบนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่ สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขาวัดดอนไร่นะคะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยนะ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ขาสิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ พ่อคูณวัดบ้านไร่ปีหนึ่งสองนะคะพี่ขาเหรียญเก่าค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะพี่ขาจะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญแม่ย่านะคะพี่ขา เป็นเหรียญแม่ย่านะพี่นะเหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะ ปลายทางอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเปิดองค์ละสองร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาจะเป็นพระชัยนะคะพี่ขาไม่ตัดช่อนะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ขาพระชัยไม่ตัดช่อเก่าๆนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เก่าสวยเปิดกันที่สองร้อยบาทนะพี่นะ ไปต่อรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญจอบเล็กอ่าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้เหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขา เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเสือหลวงพ่อเปิ่นเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดกันที่สองร้อยบาทนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขาพ่อจาดนะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพี่ขาเก่าสวยนะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ขาเป็นชินราชอาจารย์ชุมค่ะ เป็นชินราชอาจารย์ชุมนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อนะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เอี่ยม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เก่าสวยนะพี่นะเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณค่ะ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะพี่ขาเหรียญเก่าเหรียญสวยค่ะ เปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่นะ แล้วก็เป็นพระจันทิมค่ะ เหรียญพุทธซ้อนนะคะพี่ขา พศสองพันห้าร้อยเก้านะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะพี่ขา พระผงสุพรรณเก่านะคะ เก่าสวยค่ะ สามสิบค่ะพี่ขาพระผงสุพรรณเก่าค่ะ สามสิบเอ็ดนะคะพี่ขาสามสิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนค่ะ สามสิบสองจะเป็นเหรียญหล่อชินราชค่ะ เหรียญหล่อชินราชนะคะพี่พี่ขารายการที่สามสิบสามจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สามสิบสี่เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ รายการที่สามสิบห้าจะเป็นเหรียญครูบาอินสมนะคะพี่ขา วัดเหรียญครูบาอินสมวัดทุ่งน้อยเชียงใหม่นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามสิบหกเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักปีหนึ่งสองนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ สามสิบแปดเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มีรอยบิ่นตรงนี้นะคะพี่ขา ซ้ายมือด้านล่างนะคะ สามสิบเก้านะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าค่ะ สี่สิบเป็นพระร่วงลางปืนอ่าเป็นพระร่วงนะคะพี่ขาไม่ใช่ลางปืนนะพี่นะเป็นพระร่วงเนื้อชินเก่าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาททุกรายการนะคะพี่นะ โอเคค่ะพี่พี่ขาน้องระพีค่ะลงครบทุกสี่สิบรายการแล้วนะคะพี่พี่ชอบรายการไหนสนใจโทรทักไลน์กันเข้ามาค่ะเบอร์โทรนี้นะพี่นะศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะพี่ขาที่เบอร์ศูนย์เก้าเก้านะคะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งนะคะพี่พี่ขาโอเคนะคะพี่นะสำหรับวันนี้น้องระพีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพูดผิดทำผิดประการใดกับขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่นะสวัสดีค่ะ